เดี๋ยวพอเราทำหน้าเสียใจ ครูส้มจี๊ดก็จะคืนตุ๊กตาให้
คนสวยอะนะเขามักจะซุ่มซ่ามแล้วก็สู้ซ่าด้วย สู้ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซาซาปะปิกาฮานากะ
เฮ้ย แกร้องอะไรเนี่ย
เด็กหญิงดักกันนะ ชอบนำตุ๊กตามาโรงเรียน รอบเนี้ยนะ ไม่คืนง่ายๆหรอกอย่างต่ำ สามวัน
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
อ่ะสวัสดีจ้าเด็กชายติน
อาหารที่เลี้ยงนักเรียนผมเตรียมเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อโอเคงั้นขึ้นห้องเรียนได้เลยจ้ะ
ครับ
โอ้ยเน็ตหมดแต่เช้าเติมไงน่ะ
เหลมเอาวีตึงๆไหมน้อง
เน็ตหมดเลยดิ
คุณก็เติมเงินเข้าไปสิ
เงินไม่มียืมหน่อยเจ้าอ้วน
นั่งเล่นคนเดียวเซ็งๆ
เด็กขี้วันมีเน็ต ผมไม่รู้จะทำอะไรน่ะ
เอาขึ้นไปบนห้องนะชีวิตจะได้มีคุณค่า ไปชีวิตเราจะได้มีคุณค่าปกติก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่แล้ว
ที่ยอมไปน่ะลงมาแบ่งผมเล่นด้วยนะ
เออโอเค โอ้ยพี่อ้วนตึงๆเล่นเกมคนเดียวไปก่อนเล่นกับบอทก่อนนะเราจะได้ไม่แพ้ จ้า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 อุ้ยตึงจัด จ้าจ้าจ้าอุ้ยเป็นไงความตึงเรียบร้อย first blood
<laughs> เดี๋ยวพอเราทำหน้าเสียใจ ครูส้มจี๊ดก็จะคืนตุ๊กตาให้ <laughs> ครูส้มจี๊ดค่ะ
มินแล มินแลมินแล
ตุ๊กตาขอคืนแล้วไปแล้วใหม่
พอครูส้มจี๊ดเป็นคนใจร้าย
ขอคืน ขอคืน
ไม่ แหมจะมาร้องเพลงยุคเก้าศูนย์เหรอไม่มีทางหรอกแล้วก็ไม่คืนด้วยจ้ะ
งั้นหนูแถมให้อีกเพลงค่ะ อยากจะมี ยู เอฟ โอ จะได้คืนตุ๊กตาหนูมา
ครูส้มจี๊ดจะไม่คืนจะไม่คืนโอ้ยขึ้นห้องเรียนได้แล้วจ้ะ
งั้นหนูไม่เอาแล้วก็ได้ค่ะ ครูส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ
สามวันนะจ๊ะค่อยมาเอา แหมฉลาดนะเนี่ยมาร้องเพลงลัฟฟี่แนนซี่แหมเพลงยุคเก้าศูนย์เอาใจครูส้มจี๊ดเหรอไม่มีทางหรอก
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนคนละตัวไงเพื่อน
ไม่ได้คันหลังไม่ต้องมากาวส์ อืมบอกไม่ต้องมาเกาเหลา
เอาหลัง เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนเอง
รู้แล้วว่าเป็นเพื่อนกันนะ
อยากจะมี ยู เอฟ โอ
จะมีน้ำเพื่ออะไรเป็นมะนาวต่างรุ่นเหรอ
มนุษย์ต่างดาววิฉันยิ่งโมโหอยู่นะครูส้มจี๊ดยึดตุ๊กตาฉันเนี่ย
เอ้ย
เจ้าอ้วนนี่นิสัยไม่ดี
ครูก็ไม่คืนตุ๊กตา
เอ้า ยืนโมโหอะไรกันอ่ะ
โมโหแกดิ
เอ้า แกจะมาโมโหฉันได้ไงฉันยืนสวยๆของฉันอยู่ตรงเนี้ย
เจ้าโลแกทำอะไรลงไป
เออแกทำอะไรลงไปฉันทำอะไร
แกเดินเตะถังขยะป้ากวาดถนนน่ะเขาด่าพวกฉันเนี่ย
ฉันก็เลยวิ่งกันมาเนี่ย
คนสวยเตะถังขยะ
ก็คนสวยเขามักจะซุ่มซ่ามไง คนสวยอะนะเขามักจะซุ่มซ่ามแล้วก็สู้ซ่าด้วยสู้ ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซาซาปาปิกาฮานากะ
เฮ้ยแกร้องอะไรเนี่ย
เอ้าก็เชียร์ลีดแด้เขาลองเนี่ย
เด้อจ้า
ร้องเสดอเลยแล้วแกไปเต้นตามมันทำไม
ฉันน่ะเป็นอดีตเชียร์ลีดดึก กี่ทุ่มอ่ะ สามทุ่มกว่ารอเขาซ้อมเสร็จแล้วค่อยเป็นเชียร์ลีดดึก
ส่วนพี่ติวก็ได้นึกว่าเมื่อไหร่จะแพ้
เล่นกับบอลจะแพ้ได้ไง
เฮ้ยเล่นกับคนเว้ย
รู้จักฉันไหมเชียร์ลีดดึกอะ
ส่วนเจ้าเนี่ยหน้ามันดึกอยู่ละ
ดึกอะไร
ดึกดำบรรพ์
โอ้โห แกนี่ ห้าจี เนาะ
ไม่อ่ะ
แรง
อืมเตรียมตัวทำนะนักเรียนนะ
เดี๋ยวครูมาก็โดนด่า
ครูคะถ้าครูให้หนูทำก่อนอ่ะครูจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์เลยนะคะ
อืมก็ดีนะแต่ตอนนี้ครูยังเป็นมนุษย์อยู่เลย
ดูมันดูมันมันอยากทำก่อนอ่ะ ชั่วโมงทำอาหลานอ่ะ
อาหาร
นั่นแหละ
แล้วเด็กชายตินเตรียมครบไหมครับ
เรียบร้อยหมดแล้วครับน้ำอัดลมสามสีตรงปกไม่จกตา
อืมดีมากดีมาก ขอบใจขอบใจ
ฮะ คือแกแบบอยากทำคนแรกเหรอชั่วโมงทำอาหารน่ะ
แต่แกต้องถามเจ้าดึกก่อน
อืมใช่เพราะฉันน่ะนะเป็นคนดึกดำบรรพ์ และแกจะพูดเพื่ออะไรอ่ะ
แล้วแกจะพูดทำไม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่หมายถึงแกพูดทำไม
อ้าว
ปุกกี้มานั่งที่
อย่า แหมสั่งเป็นครูใหญ่เลยแค่หน้าผากแกมีแสงนิดหน่อยทำเป็นใหญ่นะ
แกแรงนะ
ผมมาแล้ว ผมพลาดข่าวสำคัญอะไรไปหรือเปล่า
ตัวเองปุกกี้มันว่าเขาหัวมีแสงแจ่มจรัส
เราอะเป็นคนมีแสงเหมือนดาวฤกษ์ไง
เอ้าขอบคุณค่ะ
อ้าว
ใครจะทำก่อนดีนะ
ถ้ากินแต่น้ำอัดลมอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปวดท้องเอานะคะต้องมีข้าวด้วย
มีค่ะมี อย่ารู้ดีเนี่ยคิดมาแล้วคิดมาแล้วเนาะเชิญเข้าที่
ค่ะ
อ่างั้นเด็กหญิงปุ๊กกี้กับแพรรี่ออกมาก่อนเลยสองคนนั้นนะพูดเยอะ
ค่ะ
ฉันบอกแล้วอย่าพูดเยอะ ก็นั่งรอไปก่อนไง
ปากมีก็ขยันพูด
เมื่อกี้แกฉายคนเดียวเลยนะ
ก็แกสั่งให้ฉันพูด
ตอนไหนวะ
จำไว้นางดักวาสนาก็คือวาสนา
เยาะเย้ยเพื่อนเชิญนั่งที่ เด็กหญิงดักกี้เชิญค่ะ
วาสนาแกเปลี่ยนไวเนาะ
แล้วอยากจะเปลี่ยนวาสนาเขาบ้างไหม
อืมไม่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 ค่ะ
มันอยู่เฉย
วาสนาฉันเกิดแล้วนะ
ฉันฝากแกไว้ก่อน
ไม่ต้องมาฝากฉันไม่ได้รับฝาก
วันนี้ครูมีข้าวอะไรกินเหรอคะ
ๆอ๋อข้าวหลัดข้าวหลัด
อ๋อข้าวผัด
โอ้ยติดเด็กหญิงเงียบรวมมานิดนึงอะนะแต่แปลเก่งนะเราอะ
อุ้ย มีคนรู้จักข้าวหลัดด้วยปาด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 
ดูภูมิใจนะ
เอาแบบนี้เดี๋ยวครูจะจับสุ่มนะเด็กหญิงปุ๊กกี้จะปั่นน้ำ
โอ้ยชี้ไปไหนล่ะคะหนูจะปั่นอะไร
นี่ละกัน อืม โอเคนะ
มันต้องกลุ่มละสีสิคะแล้วก็ไม่ต้องชี้มานะคะเดี๋ยวมันจะจิ้มตาหนูเดี๋ยวหนูเลือกเองค่ะ หนูขอเลือกน้ำขิงค่ะ
น้ำเขียว
ติดยำโรมาค่ะ ตัวเล็กๆที่อยู่ในตัวยำโรค่ะมันกระโดดมาหาหนูหนูก็เลยติดมันค่ะ
อ้าวไม่ใช่หมัดหมา
แต่ฉันหมายถึงละอองความสวยนะ
เยี่ยม ไล่มันกลับไปเถอะค่ะ
อยากกลับไหม
เออแกชวนฉันพูดคุยทำไมน่ะ
ไม่คือฉันอะนะไม่เคยชวนแกลุยแกลุยเลยนะแกลุยอยู่คนเดียว คุย หุบปากฉันจะได้หลั่นน้ำสักที
โอ้ยปั่น
คุณสุกี้หลบไปค่ะ
ฮะ
ตะกี้ตักน้ำแข็งเร็ว
มีไล่อีก
นะแกตักน้ำแข็งเร็วด่วน
ด่วนแกก็ตักเองสิ
ไวๆแกไวๆสิ
ฉันมามาก
การเทน้ำแข็งแบบคู่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ง่ายๆ แค่ทำให้มันดูง่ายอ่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำแดง
แกจะใส่น้ำแดงทำไมล่ะเมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าน้ำเขียว
เราต้องมีการตวงว่ะ
อืม
หนึ่งแก้วเท่านั้นคลิปที่แล้วเราไม่ได้ตวงรสชาติมันก็เลยเพี้ยนๆ ถ้าแกจะเทปริ่มขนาดนี้ฉันจะยกขึ้นมายังไง
ฉันรู้ว่าแกมีความสามารถ
อ๋อสามารถที่เป็นนักมวยนะ
ไม่เล่นสิคะ
โหมันเป็นคนมีความสามารถจริงๆนะเนี่ย
แกก็ไม่ต้องพูดสิเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย
มันก็เรื่องของน้ำแข็งไง
ฉันอยากเอาตัวนี้ไปเก็บจริงๆ
ตุ๊กแกป่าฟิตสิ
โป๊กกี้
โอ้
ฉันละเบื่อพวกแกจริงๆ
ย
อืมสีเขียวนี่เหมือนเมลอนเลยเนาะ
แกจะทำอะไรฉันรู้นะ
เมลอนเมลอนเมลอนดักเมลอนเมลอนดัก
พอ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 เดี๋ยวก็ไม่เสร็จกันสักที
ฉันจะปั่นแล้วเห็นปะ ปั่นแบบพี่ตูนปั่นแบบพี่ตูน ปั่นแบบพี่ตูนปั่นแบบพี่ตูน
เดี๋ยวนะพี่ตูนเขาวิ่งไม่ใช่หรอ
เอ้าแกไม่เคยเห็นเขาปั่นเหรอ
ปั่นจักรยาน
อืมปั่นเนี้ยปั่นน้ำ
อืมไม่เคยอ่ะ
เราจะต้องปั่นแบบพี่ตูนอีกนิดนึงแล้วแหละ
โอ้ย ปุกกี้แก้วมันเลอะอ่ะ
เอาก็แก้วตวงน้ำเมื่อกี้แหละแกก็กินไป
อ้าว มันจะล้นฉันก็ต้องชิม
ไม่ต้องหาเหลี่ยมกินหรอกนะฉันรู้ว่าแกจะเติม
อย่ารู้ดิ เห็นเปล่าเนี่ยมันจะไม่ร้อนเออปากดีก็มาช่วยฉันจับ
งั้นแกก็ทำเองสิ
นี่มันแก้วหล่อน
เอองั้นฉันจับ
แกตักให้มันร้นแกมีเจตนาฉันรู้
อืมแกอย่ารู้ดี ใช่ไง
ถ้ามันพร่องลงไปอีกฉันก็จะเติม
ฉันจะไม่เติมให้แก
อ้าว เติมมาสิมันก็เหลืออยู่อ่ะ
จ้า
อย่าลีลาได้ไหมเพื่อนๆเขารออยู่เป็นสิบนู่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำอ่ะใส่มาดิเออน้ำแรงเหรอ
ใครที่ปั่นน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูมีข้าวแจก
อืมกุ๊กกูลาบปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวกับลาบวันนี้ข้าวผัด
ค่ะ
ไปเข้าที่นี่ของใคร
ของหนูค่ะ
ถือดีๆระวังหก
ฉันนึกว่าลาบเป็ด
โอ้โหก็ปากกันเป็นอย่างนี้ไงถึงได้กินคนสุดท้ายอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวหนูโรจะเป็นคนแจกข้าว
ขอบใจ
ไม่ครูส้มจี๊ดสั่งไว้ ถ้าครูไม่สั่งแกคิดว่าฉันจะทำเหรอ
ไม่ทำ
เยี่ยม ส่วนแกนะเอาไปแต่ล่อม
แล้วแกจะแกล้งฉันเพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
คู่ต่อไปเด็กชายตินกับเด็กชายกาย แหมออกมาเหมือนรู้เลยนะ
ผมอ่านบทมันนะครับ
อ้าวเชิญ
ผมจะให้คุณทำนะตามน้ำแข็ง
ครับ
เทน้ำ
ครับ
แล้วก็ปั่น
ครับเฮ้ย ให้ทำหมดเลยดีกว่าโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจฟังรู้จะแบ่งงานกัน
ฉันจะบีบมะนาวลงไปแบบเชฟโรยเกลือ ฉันขอปลาเปลือกมะนาวใส่หัวแกหน่อย
อ้าวแกกล้าแกทำเลยห้องมันเลอะ
ฉันไม่ทำ
พูดอะไรไม่รู้เยอะแยะเดี๋ยวอดกินนะเว้ยดาร์กเอ้ย
งั้นเรากินข้าวกันดีกว่าเนาะ
อืม ข้าวผัดหมูใส่ไข่อร่อยจริงๆ ถ้าใส่เนื้อเป็ดนะแซ่บแซ่บ
ไม่รู้มันจะพูดทำไม แซ่บแซ่บ
กลุ่มเรานะเราจะกินน้ำแดง
ผมจะกินน้ำส้วม
โอ้ยมีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงฮะเจ้าหลิงจะเอาอะไรนักหนา ฮะมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีมาม่าจะกินไวๆจะเอาอะไรนักหนา
พูดนิดหน่อยเอง
เรื่องมากอย่างนี้นะเข้าป่าไม่ได้หรอก
ผมก็ไม่เข้าไง
วันหนึ่งคุณเดินเข้าป่า คุณไปพบกับถังน้ำแข็ง
มันยังจะร้องได้นะ
แล้วก็ตักน้ำแข็งลงไป โอเฮ
อยู่กับมันนะครับไม่ได้กินอะไรง่ายๆหรอกครับ
เอาเด็กชายตินเขาก็ ร้องเพราะใช้ได้อยู่นะ
อ้าว
จำไว้นะชายในป่ามักมีถังน้ำแข็ง
ใครลืมไว้
ทาซานไงเขาไปซื้อที่ตลาดแล้วเขาลืมไว้
โอ้โหจินตนาการล้
ทาซานเขาไม่ได้เทอย่างนี้นะเขาเทอย่างนี้
นั่นมาเชฟโรยเกลือแล้วเขาอยู่ยุคนั้นเหรอ
เอ้าอาจจะเป็นบรรพบุรุษเขาก็ได้
เออจริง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 
ทุกคนนะมีบรรพบุรุษทั้งนั้นแหละยุคหินฟลินท์สโตนนะ
คนละเรื่องละ
ถ้าผมแยกร่างได้นะผมทำคนเดียวแล้ว
นั่นนารูโตะละ
คุณเทดีๆนะเหมือนเชฟล้างก่อยอ่ะ
เชฟลาก่อยอะไรเชฟโรยเกลือโอ้เจ้านี่พูดเยอะพูดแยะ เดี๋ยวผมจะปั่นแล้วนะโอ้ยพูดมากมาไก่กอง
แถวหยุดแถวหยุดแถวหยุด
อุ้ย พูดอะไร
เอ้าคุณบอกผมเป็นผู้กอง
โอ้ยผมบอกมากมาไก่กองโอ้เจ้านี่หมูตึงอีก คุณนี่ไก่กาละเล่นะ
อ้าวมีดรสลัมไหม
โอ้ยเด็กชายกายจะไปพูดอะไรปูบทให้เขาพูดทำไมฮะไม่จบเอาปั่นไปเลย
โอ้ยปั่นทำได้ดีอย่างนั้นสะดุ้งจิ้งจกกลัวจิ้งจกเปล่าเราอ่ะ
กลัว
เออลงมาดิ
ล้อหลอกผมเหรอผมไม่ได้ทำแบบนั้นปั่นดีๆดิ
เดี๋ยวผมคนก่อนนะ
คุณจะเป็นคนทำไมให้มันละลายฮะ
เอาเชฟโรยเกลือทำอย่างนี้
เขาไม่ทำแบบนั้น ขอทำไม
เอาจะดูไงว่ามันสุกยัง
โอ้ยไม่ใช่ทุเรียน
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนคู่ซะเลยเนี่ยเรื่องเยอะเอามาเทไว้
อืมใช่เทแบบเชฟโรยเกลือนะ เทมาเลย ผมจะแต่งแต่งหน้านะเชฟก็ทำอย่างนี้
โอ้ยเบื่อเชฟจริงเลย
บางทีเชฟนะก็จะมีรถเก๋งรถกระบะ
โอ้ยทำไมเชฟโมเลต อันนี้แก้ผมนะ
เอ้าคุณก็ตักเองเทเองดิ เจ้านี่ตักให้เป็นเลอะมือ
เอ้ยของผมเห็นล้นแก้วเลย
เอาคุณตักหกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินน้ำเยอะเดี๋ยวปวดท้องกินข้าวก่อนคนที่ปั่นน้ำเสร็จแล้วก็เชิญกินข้าวไป
ครับ
แจกข้าวดิหนู
แน่ใจเหรอคะว่ามันเป็นหนู
แกไม่ต้องพูดต่อเลยนะ อ่ะคุณติน
ขอบคุณนะครับ
น้ำแดงนี่สีเหมือนความรักเราหรือเปล่า
น้ำดำ
เดี๋ยวฉันเทน้ำดำใส่หน้า
พวกแกเถียงกันอย่างเงี้ยไม่รำคาญกันบ้างหรอ
โอ้โหปุกกี้คู่หวานนะบางทีเขาก็เลิกกันเป็นอย่างนี้แหละ มะนาวทำให้เปรี้ยว ทำไมไม่ต่อ
ข้าวผัดใส่ไข่ใส่หมู
อะไรของแก
ความรักทำให้ขื่นขมแต่ถ้ามียาดมทำให้สดชื่น
เออแบบเนี้ย
อย่าลืมกินผักทานผักด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคน
แล้วคุณกินหรือเปล่า
นี่ผมกินผัดคะน้าโชว์เลย
แตงกวา
เออแล้วผัดคะน้าไปไหน
เอาถามคุณย่าคุณสิ
ข้าวผัดแสนอร่อยมีใครชอบกินข้าวผัดบ้างยกมือขึ้น
ไม่ชอบกินหรอข้าวผัด
ก็ชอบอยู่
ทำไมไม่ยก
โอ้ยสั่งยิ่งกว่าแม่อีก
ต่อไปเป็นพวกเราแล้วสินะ
เอ้าแล้วครูส้มจี๊ดไปไหนอ่ะ
ไปไส้ไปไส้ไปไส้ ไปใส่ไปใส่
ก็ไปล้างที่ปั่นให้นี่ไงอู้ โวยวายอย่างกับผีเสื้อสมุทร
หนูเอลซ่าค่ะ
ก็ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ เอ้า
แกไม่มีฝีมือในการทำอาหลานหรอกฉันรู้
แกรู้ได้ไง
เอ้างั้นแกก็ทำสิ
เอามาเลย
ใจจริงคือหลอกให้มันทำค่ะ
ได้ยิน
ฉันจะตักน้ำแข็งให้แกแล้วแกก็ทำเลยนะ
ได้แบ่งงานกันทำ แกส่งปุ๊บฉันเทปั๊บ
เอ้าแล้วทำไมแกไม่รอของแก้วอ่ะ
ก็ฉันจะทำแบบนี้ พูดมากใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเทสามสีเลยน้ำอ่ะ
อย่าแกอย่าเทสีเดียวก็พอ แกอย่ามาทำเล่งนักเลย
เทไปเลยขวดหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวมันจะท่วมเอาน่ะ อุ๊ย ไม่แล้วคือแกจะไม่ตวงไม่อะไรหน่อยเหรอ
โอ้โหมือฉันอะยิ่งกว่าตาช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตวงหน่อยเออขอร้องล่ะ
ได้ค่ะตามใจครู
พอ
ฉันรู้แกจะทำอะไรอยากกินเอามานี่ฉันเทเอง
แกเทแรงอ่ะฟองมันหายหมดแล้วเนี่ย
แกเบิงแกเบิงอยู่นี่ แกไม่เห็นฟองเหรอ
เห็นเห็นเห็นแล้ว
เกะกะทางความคิดจริงๆ
ครูขา
เขาว่าหนูใช่ไหม
แล้วทำไมไม่ปิดถังน้ำแข็งอะคะน้ำแข็งมันละลายอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะหักมุมจริงๆเลย อืม
มุมไม่ต้องหักเพราะหน้ามัน
หยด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 หน้าฉันเรียวเป็นรูปไข่
โอ้ยจะเป็นลมอ่ะปั่นค่ะปั่นเชิญเชิญ
ฉันรู้สึกว่าแกสะดุ้งไปหมดเลยเนาะเจอรี่ลงมานี่ อะไรของแกเนี่ยโอ้ทำตัวเซโลงังไม่มีศิลปะในการปั่นเลย เห็นไหมเนี่ยฉันปั่นออกมาแล้วเป็นน้ำส้มเลย
โอ้โห เก่งจังเลยปั่นน้ำส้มคงออกมาเป็นน้ำแดงเนอะ
ครูนี่ประชิดหนูจริงๆเลยนะคะ
เขาเรียกประชด
อ่ะครูนี่ปรากฏหนูจริงๆเลยนะคะ
ไม่ไปประช่อนเลยล่ะ
อันนั้นฉีกไปค่ะ เอาอย่างนี้ฉันจับแกตักโอเคไหม
โอเค เราจะไม่ยืนกินแบบพวกมันตรงนี้เพราะว่าเรามีมารยาท
โอ้เห็นด้วยเห็นด้วยดีดีดีหืมตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นมานี่ดีสุดแล้ว
เจ้าโลไวๆอย่าทำตัวไม่มีประโยชน์เหมือนปลาหมอคางดำ
อ้าวฉันก็ช่วยแกอยู่อะมาด่าทำไม
ครูนี่ยืนลุ้นอะไรหนูเหรอคะหนูเรียนการตักมาโดยตรงค่ะ
ตักอะไรตักน้ำแข็งเหรอ
ตักทรายค่ะ มันก็เอามาใช้ด้วยกันได้ค่ะ ฉันก็เรียนการปักหลอดมาเหมือนกัน
โอ้ยแกเรียนทุกอย่างเลยเนาะ
มาเดี๋ยวเรากินหน่อย
อ้าวไหนแกบอกว่าไม่กินเหรอ
แกอย่าโล่ดิเดี๋ยวมันก็หกลงพื้น
ลูกดักได้เวลาของแกละต้องมาเสิร์ฟข้าวฉันนะ
จ้า
นั่นคือที่วางของแกเหรอ สนิทและติดวาวนะแกอะ ขอบใจ
ดักแกอย่ามาว้าวใส่ฉันนะ
ฉันไม่ว้าวหรอก
แล้วแกอะไร
วู้วู้
เจ้านี่ก็ไม่คิดจะช่วย
เอาข้าวก็อยู่นี่
หมายถึงช่วยยกตะกร้าอะไรเงี้ย
นางเป็ด มันนวดไหล่หน่อยดิ
โอ้ยกินก่อนแล้วค่อยนวด แล้วทำไมฉันต้องทำด้วยอ่ะ
ข้าวหลัดนี่ อือหือหอมนุ่มละมุนลิ้น ผัดกับข้าวหอมแน่ๆเลย
ข้าวผัดหอมละมุนละไม
ช้านะเป็ดก็แย่งกินอ่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวเขารีบกิน
หวานเย็นสดชื่น
ถ้าใครอยากให้ปั่นน้ำอะไร คอมเมนต์บอกนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
ชาเขียวดีไหมชาเขียว
อืม ให้คนดูเลือกสิ